ฉันจ้องมองเงาสะท้อนของตัวเองบนกระจก ลองทำหน้าตัวเองให้แย่ที่สุด ฉันอ้าปากทำหน้าแปลกๆ แล้วก็ดึงแก้มตัวเองยืดออก และดึงหูและย่นจมูกขึ้น
คาสัน
มีแค่ฉันคนเดียวที่นั่งอยู่ด้านขวากลางห้องเรียนและครูพยายามให้ฉันสนใจเรียน ฉันมองไปรอบห้องก็เห็นทุกคนมองฉันและกำลังหัวเราะอยู่
นี่เธอมัวแต่เมออยู่นั่นแหละ ลองบอกมาสิว่าข้อนี้ตอบอะไร
คำตอบคือถูกต้อง
กลับมาก่อนพ่อจอมมืออันนี้ตอบไงนะ
นั่นคือไอ้บื้อดิเอโก้กัปตันทีมมวยปล้ำลูกชายของโค้ชและอันธพาลประจำห้อง ตั้งแต่ที่พวกเราชนะการแข่งทีมชาติเมื่อปีที่แล้ว เขาก็คิดว่าตัวเองเป็นของขวัญที่พระเจ้าส่งมาให้โรงเรียนนี้ และเขาไม่เคยพลาดที่จะเยาะเย้ยฉัน คนคนเดียวที่ไม่เคยหัวเราะฉันคือมาร่า ผู้หญิงที่แต่งตัวเหมือนมาจากยุคอื่น วันจันทร์เธอจะแต่งตัวเหมือนวัยรุ่นยุค 2000 วันพุธเธอจะแต่งเป็นฮิปปี้ยุค 60 และวันศุกร์เธอจะเป็นสาวเยอรมันยุค 90 เธอไม่ได้ชอบฉันหรอก แต่เธอเกลียดดิเอโก้มากกว่า ยังไงก็ตาม ฉันไม่รู้ว่าคำถามคืออะไร ฉันก็เลยตอบไม่ได้ ฉันรนราน คำตอบก็คือผมต้องไปเข้าห้องน้ำเดี๋ยวนี้ตอนนี้เลยครับเฮ้ยฉันรีบวิ่งออกไปจากห้องเรียน เดี๋ยวนะ ฉันลืมแนะนำตัวไปเลย ฉันชื่อคาสัน พวกเธอคงได้ยินที่ครูเรียกแล้วแหละ ฉันมักจะทำและพูดอะไรที่คนอื่นมองว่าแปลก ฉันเดาว่าพวกเธอคงจะรู้อยู่แล้ว ฉันพยายามไม่ทำแล้วนะ แต่มันก็ช่วยไม่ได้ ดูนี่สิ ถึงมันจะแปลกแต่ก็ช่วยกดไลค์และกด Subscribe ให้หน่อยนะ ฉันเป็นผู้ชายคนเดียวในครอบครัวและพวกเขาก็ชอบพูดกันว่า
เขาเป็นคนมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะคะ
เขาเป็นคนประหลาดวาจาพิกลพิการ ฉันคิดว่าป้าคงทำเขาตกตอนเด็กหรืออะไรสักอย่างแน่ๆ
อ๋อเขาออกจะแปลกหน่อยๆ ฉันว่าน้องสาวฉันให้เขากินน้ำตาลมากไปแน่เลย
นั่นลูกพี่ลูกน้องฉันเบรนด้ากับป้าเพ็กกี้ พวกเธอย้ายมาอยู่กับเราหลังจากลุงไปเที่ยวพักผ่อนแล้วก็ตัดสินใจไม่กลับมาอีกเลยไม่สำคัญว่าฉันจะทำอะไร พวกเขาก็จะนินทาและตัดสินฉันอยู่ตลอดแม้ว่าฉันจะแปรงฟันอยู่ก็ตาม
ทำไมต้องถือแปรงสีฟันกลับด้านน่ะ เขาเป็นอะไรมากปะเนี่ย
แม่เขาไม่เคยสอนวิธีที่ถูกไง
ตอนกินข้าวเย็น
ทำไมต้องกินทีละนิดแบบนั้นน่ะ
แม่เขาคงไม่เคยสอนมานะ
หรือจะเป็นตอนที่เล่นเกม
และยิ้มอย่างนั้นตอนเล่นเกมเพื่ออะไรอ่ะ
แม่เขา
ถ้าอย่างที่ป้าฉันพูดก็คือฉันเป็นคนแปลกเพราะแม่ช่างเธอกลับมาเรื่องเดิมดีกว่า ฉันรีบไปเข้าห้องน้ำอย่างรวดเร็วก่อนที่ฉันจะกลับมาและไปเผชิญหน้ากับความอัปยศของฉันต่อในห้องเรียน
ให้เดานะนายเหม่ออีกแล้วใช่ไหมแล้วครูก็เรียกนายก็บอกว่าต้องรีบไปห้องน้ำ
ฉันมองไปที่ฟิน คนที่เข้าใจฉันมากที่สุด เราอยู่บ้านข้างกันมาตั้งแต่เด็กๆ เขาดูแลฉันเหมือนเป็นน้องชายมาตลอด ถึงอายุเราจะเท่ากันก็ตาม ทำไมคิดงั้นอ่ะ บางทีฉันอาจจะเข้ามาวิดพื้นก็ได้นะดูดิ
อ๋อปกติคนมาออกกำลังกายในห้องน้ำชายงั้นสินะเนี่ย
ฉันรู้ว่านายรู้จักฉันดีจริงๆฟิน นายคิดว่าจะมีใครสังเกตไหมถ้าฉันซ่อนในนี้ไปตลอด
เดโก้อีกแล้วเหรอ
ก็ตลอดอยู่แล้วนี่
นี่เพื่อนพวกเดโก้มองแค่ว่าคนอื่นคิดยังไงกับพวกมันเลยบูลลี่คนอื่นให้ตัวเองรู้สึกดีแค่นั้นแหละอย่าให้มันได้ใจกลับห้องไปซะ
คุยกับฟินแล้วทำให้ฉันรู้สึกดีขึ้นเสมอ เราต่างกันมาก ฟินเป็นที่สนใจมากๆ ต่างกับฉันเลย พวกผู้หญิงเขาอยากจะเอาตัวเข้ามาแขวนไว้กับฟินเหมือนกับว่าเป็นต้นคริสต์มาส
ลาฟิน เห็นรูปใหม่ฉันในอินสตายัง ฉันถ่ายกับเฟอร์รารี่คันใหม่ด้วย รูปฉันก็ถ่ายที่เกาะส่วนตัวของพ่อนะ เห็นหรือยังอะจ๊ะ ฉันมีรูปโดดจากเครื่องบินส่วนตัวบนเกาะส่วนตัวของพ่ออีกที อยากดูมะ
แต่ฟินไม่สนใจพวกนั้นหรอก
เออ โอ้ยถึงจะเย็นชาแต่ก็หล่ออะ
พูดจริงนะฉันไม่เข้าใจว่าทำไมฟินชอบไปไหนมาไหนกับฉัน
รัก
คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยอยากจะรู้จักคาสันหรอก เพราะว่าเขาเป็นคนพิลึกนะ
ฟินเป็นคนทำให้ทีมมวยปล้ำชนะการแข่งทีมชาติ เขาเก่งที่สุดในทีม เลยทำให้ดิเอโก้ไม่พอใจดิเอโก้เกลียดทุกคนที่ดีกว่าเขา และการคัดเลือกรายการใหญ่กำลังจะมาถึงในเดือนหน้า อย่างที่คุณรู้ไม่ใช่ดิเอโก้แต่เป็นฟินดิเอโก้วางแผนเปลี่ยนมัน เขาต้องการโอกาส ใครจะรู้แล้วว่าเขาจะได้มันมา ฉันกำลังขี่จักรยานกลับบ้าน แล้วก็ร้องเพลงโปรดของฉันไปด้วย เพลงของ Eminem อะนะ คุณก็รู้ว่าเพลงอะไร โอซามินามินาเอเอวากาวาและฉันก็ได้ยินเสียงดังมาจากข้างหลัง
จะไปไหนไอ้คนพิลึก
ฉันเห็นดิเอโก้กับพวกสองคนกำลังขี่จักรยานมาทางฉัน เขาหักหน้าฉันที่โรงเรียนยังไม่พอ ยังจะตามมาเล่นงานฉันจากข้างนอก แล้วก็โพสต์ลงโซเชียลลงอินสตาแกรมอีกอะเนี่ย เหมือนกับตอนที่เอาจิ้งจกยางมาไว้ในกระเป๋าฉัน ตอนเอาถังสีมาเทใส่หัวฉัน หรือตอนจับฉันโยนลงถังขยะ ฉันปั่นจักรยานให้เร็วที่สุด แต่พวกเขาก็ไล่ตามฉันมาจนถึงทางข้างหน้าเป็นรางรถไฟที่กำลังมีไม้กั้นปิดลงมา ฉันต้องรีบข้ามไปแต่รถไฟก็กำลังมา ฉันมีสติขึ้นมาก็เลยเบรกจักรยานให้หยุดห่างจากรถไฟที่กำลังวิ่งมาไม่กี่นิ้ว เมื่อหมดทางหนีฉันจึงหันมาเผชิญหน้ากับพวกดิเอโก้
แหมฉันว่าฉันได้รูปที่เหมาะที่นี่แล้วล่ะนะ
ไปไกลๆฉันเลยดิเอโก้
ทำไมกันล่ะ
เขาชี้ไปที่กองขี้หมาบนพื้น
นี่แก ฉันอยากได้รูปหน้าแกจุ่มตรงนั้นน่ะ
ฉันมองไปรอบๆ รถไฟกำลังจะผ่านไป ฉันต้องหนีไปที่ไหนสักที่ เดียโก้กระชากฉันจากจักรยานและเหวี่ยงฉันไปที่พื้น เขาเอาหน้าฉันไปใกล้กองขี้หมาและฉันก็ได้ยินเสียง
ดิเอโก้ปล่อยเข้าไปเดี๋ยวนี้
ฉันหันไปเห็นมาร่านั่งอยู่บนจักรยานฝั่งตรงข้ามรางรถไฟ มาร่าไม่แคร์ว่าคนอื่นจะมองเธอยังไง
ฉันคิดว่าคาสันพิลึกไหมอะเหรอ แน่นอน แต่เขาก็พึ่งพาตัวเองและเอาตัวรอดได้เวลาโดนดิเอโก้รังแก
โอ้ดูสิมาด้าคนพิลึกอีกคน ไงเธอมาห้ามฉันเหรอ
ฉันไม่อะน้องชายฉันต่างหาก
มันเหมือนกับหนังซูเปอร์ฮีโร่เลย ฟินปั่นจักรยานข้ามถนนมาอยู่ระหว่างฉันกับดิเอโก้ เขากระโดดลงมายืนประจันหน้ากับดิเอโก้
ไปซะดิเอโก้ ถ้าฟินไม่มาช่วยเอาไว้นะทำไมนายต้องสนใจมันด้วยล่ะเรื่องของฉันแต่ถ้านายทำอะไรคาสันนายต้องข้ามศพฉันไปก่อน
สายตาฉันเหลือบไปเห็นเพื่อนดิเอโก้กำลังยืนถ่ายคลิปอยู่ ฉันจึงคิดได้ว่าเหตุการณ์ทั้งหมดนี้คือดิเอโก้วางแผนเอาไว้หมดแล้ว ฉันก็เลยรีบลุกขึ้นเพื่อที่จะหยุดเรื่องทุกอย่างนี้ลง ฉันไม่เป็นไรฟิน ขอบคุณมากนะ ฉันคิดว่านี่คือการสร้างสัมพันธ์ที่ดีนะ ทุกคนไปที่บ้านฉันกันเถอะ
ไม่ฉันจะทำให้เดียโก้หยุดรังแกนาย
รังแกฉันเหรอ อย่าพูดให้ขำนะ ฉันเอาหน้าของตัวเองไปใกล้ขี้หมาเองต่างหากแล้ว
ฉันจะทำทุกอย่างจะจัดการทั้งเพื่อนและคนพิลึกของแกเลย
แล้วดิเอโก้ก็ผลักฟินอย่างแรง ฟินตะคอกออกมาแล้วต่อยดิเอโก้จนล้มลงไปที่พื้น ดิเอโก้หัวเราะออกมา
ถ่ายแล้วใช่ไหม
แน่นอนเลยเพ่ วันต่อมาฟินโดนเรียกไปที่ห้องโค้ช โค้ชกำลังดูวิดีโอที่ดิเอโก้ตัดต่อเอาแค่ตอนที่ฟินต่อยเขามาลงให้โค้ชดู
เธอต่อยดิเอโก้เพราะเธออิจฉาที่ดิเอโก้เป็นกัปตันทีมแต่เธอไม่ได้เป็นงั้นเลย
ไม่ใช่นะเขาทำร้ายผมแล้วก็ผลักเพื่อนผมด้วย
ลูกฉันไม่มีทางโกหกเธอออกไปจากทีมซะ
แผนการของดิเอโก้สำเร็จแล้ว เป็นอาทิตย์ที่ฟินไม่พูดกับใครเลยรวมถึงฉันด้วย ฉันพยายามเรียกร้องความสนใจและกระโดดอยู่ข้างหน้าเขาตอนที่เขากำลังจะเดินออกจากอาคาร ขวางประตูห้องน้ำชายตอนที่เขากำลังจะเข้าและดึงเขาไว้ไม่ให้เดิน แต่มันก็ไม่ได้ผลเขากำลังเศร้ามาก แต่บางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นดิเอโก้ไม่มารังแกฉันแล้ว เขาไม่เลือกแกล้งฉันในห้องเรียนหรือว่าขัดขาฉันในโรงอาหาร และฉันไม่ต้องห่วงว่าเขาจะตามฉันมาตอนที่ฉันปั่นจักรยานกลับบ้าน ฉันอยากรู้ว่าทำไม นายถึงไม่แกล้งฉันแล้วอะไม่ล้อเลียนฉันหรือว่าเยาะเย้ยหรือว่าผลักฉันด้วย
ก็นายช่วยฉันเขี่ยวฟินเพื่อนรักของนายออกจากมวยปล้ำแล้ว
แต่ฉันไม่ได้ทำแบบนั้นนะ
ทำสิ นายทำแล้ว ฉันทำเองไม่ได้หรอกถ้าเกิดไม่มีนาย ตอนนี้กรรมการมาเจอฉันแทนเขา นี่แหละฉันถึงไม่ยุ่งกับนาย ขอบใจนะ
แล้วเขาก็เดินจากไป ฉันมองไปเห็นมาร่ากำลังมองมาที่ฉัน เธอส่ายหน้า ฉันแอบชอบเธอมาตั้งแต่เด็ก เธอเล่นพี่เลนกับฉันและฟิน
ว่าไง
จริงๆแล้วเธอเป็นคนช่วยฝึกฟินและทำให้ฟินได้เข้าเป็นแชมป์มวยปล้ำ
ไม่ได้เรื่องเลย
พอโตขึ้นเธอก็ไม่ค่อยชอบฉัน และตอนนี้เธอน่าจะเกลียดฉันจริงๆแล้วหลังจากเรื่องที่เกิดขึ้นกับฟิน ฉันว่าฉันต้องคุยกับเขาซะหน่อยแล้ว วันนี้ฉันเลยไปที่หน้าบ้านของฟิน แต่ว่ามาร่าเป็นคนที่มาเปิดประตูแทน
มีอะไรคาสัน
มาร่า ฟินต้องไปบอกความจริงกับโค้ชนะ ว่าเขาแค่ปกป้องฉันกับเธอ
อย่างแรกเลยคาสันทำความเข้าใจใหม่ ฉันไม่ต้องให้ใครมาปกป้อง ข้อ 2 นายคิดว่าพ่อของดิเอโก้จะเชื่อใคร ระหว่างลูกชายเขากับฟิน นอกจากว่านายจะสามารถพาเขากลับเข้าทีมได้ก่อนกรรมการคัดเลือกจะมา และฉันแนะนำว่าให้ปล่อยมันไปเถอะ
แล้วเธอก็ปิดประตูใส่หน้าฉัน ฟินเป็นเพื่อนคนเดียวของฉันและตอนนี้เขาต้องเสียความฝันไปเพราะว่าช่วยฉัน ฉันรู้ว่าฉันต้องทำอะไรสักอย่าง แต่ฉันจะทำอะไรอะมื้อค่ำวันนั้นฉันนั่งเงียบๆ เบนด้ากับป้าเพ็กกี้ก็นั่งอยู่
ก็นั่นแหละค่ะเรื่องนั้น แล้วรู้สึกไงที่ทำลายชีวิตเพื่อนตัวเอง ถ้าเป็นฉันนะคงไม่กล้าโผล่หน้าไปโรงเรียนละ นายอยู่ได้ไงแบบนั้นน่ะ
เห็นด้วยนะ มันจะตามหลอกหลอนเธอไปทั้งชีวิต
บางทีอาจจะต้องย้ายโรงเรียน ฉันพนันได้เลยว่าย้ายไปก็เหมือนเดิม แต่ถ้านายปกป้องตัวเองได้แทนที่เพื่อนจะต้องมาคอยปกป้อง มันก็คงดี แต่ก็คงไม่เกิดขึ้นหรอก
ฉันที่นั่งอยู่ตรงนั้นรู้สึกโกรธจนเลือดขึ้นหน้าจนเหมือนจะกลายร่างเป็นเดอะฮักได้เลย
ฉันรู้ว่าต้องทำไง นายก็ไปท้าดิเอโก้แข่งมวยปล้ำสิ และถ้าชนะ เขาก็ต้องยอมรับความจริง
ฉันลุกขึ้นและทุบกำปั้นลงบนโต๊ะเหมือนกับภูเขาไฟระเบิด ใช่เลย ฉันต้องทำแบบนั้นแหละ
ใช่นั่นแหละเขา ข้าสันจะไปท้าแข่งมวยปล้ำกับดิเอโก้ พูดตามตรงนะมันน่าอัปยศสุดๆ
แม่เขาควรจะพาคาสันไปหานักบำบัดตั้งนานแล้ว
แต่คืนนั้นฉันทิ้งตัวลงบนเตียง ฉันรู้ว่าฉันกำลังจะทำอะไรเบนด้าพูดถูก ถ้าฉันไม่แก้ไขเรื่องนี้ฉันก็จะไม่สามารถมีชีวิตเป็นของตัวเองได้ ฉันรีบไปหาเดียโก้ในช่วงเช้าวันต่อมา เขากำลังคุยกับเพื่อนอยู่ในล็อกเกอร์ เดียโก้ฉันขอท้านายมาแข่งมวยปล้ำ2 ที่หลังจากนี้ หลังจากโรงเรียนเลิก
ไงนะ นายอยากแข่งมวยปล้ำกับฉันเหรอ
ใช่เลยต่อหน้าทุกคนในโรงเรียนนี้เลยด้วย เดียโก้กับเพื่อนหัวเราะกันใหญ่ แต่ว่าฉันจริงจังมากนะ
ว้าว แกได้พิลึกกว่าที่ฉันคิดอีกนะ เหมือนฝันเลย ด้วยความยินดี ฉันจะทำให้นายขายขี้หน้าคนทั้งโรงเรียนเลย
แน่นอน นี่เป็นโอกาสของนายแล้วนะที่จะทำให้ฉันอับอายขายหน้าต่อหน้าทุกคน แต่ว่าถ้าฉันชนะแล้วก็นายต้องบอกความจริงกับทุกคนเรื่องฟินนะเข้าใจปะ
ตกลงเลย2 อาทิตย์จากวันเนี้ยเหมือนคริสต์มาสมาเร็วกว่าปกติเลยนะเว้ย
เอาละที่ฉันต้องทำก็คือเอาชนะกัปตันของทีมมวยปล้ำในศึกมวยปล้ำครั้งนี้ให้ได้ ฉันมีเวลาเตรียมตัวอยู่ตั้ง2 อาทิตย์
นายคงโง่จริงๆสินะ
ฉันคิดหาทางอื่นที่จะช่วยฟินไม่ออกแล้ว
และนายก็จะช่วยฟินด้วยการทำให้ตัวเองขายหน้าต่อหน้าคนทั้งโรงเรียนเนี่ยเหรอ เดียโก้กำลังจะทำลายนายนะคาสัน
เว้นแต่ว่าเธอจะช่วยฝึกฉันได้โปรด ฉันต้องทำทุกอย่างเพื่อช่วยฟิน ฉันไม่สนว่าดิเอโก้จะทำฉันขายหน้าแค่ไหน ชีวิตฉันไม่มีอะไรจะเสียไปมากกว่านี้ แต่อย่างน้อยฉันก็ต้องลองพยายามดู
แค่น้ำหนักนายพอๆกับดิเอโก้ ตกลงฉันจะช่วยนายแต่เขาอาจจะ
ขอบคุณนะ แล้วฉันก็พลาดที่เผลอเข้าไปกอดเธอ เธอจับมือฉันและพลิกตัวฉันกดลงไปที่พื้น
การฝึกเริ่มตั้งแต่ตอนนี้
สำหรับ2 อาทิตย์ที่กำลังจะมาถึงนี้ มาร่าและฉันฝึกทุกเช้า จนไปถึงตอนกลางวัน
ใกล้แล้ว นิดนึง
หรือว่าแม้กระทั่งหลังเลิกเรียนและตอนกลางคืน หรือว่าแม้กระทั่งฝนตก มันเหมือนในหนังเรื่องล็อกกี้เลย วันหนึ่งตอนที่เรากำลังฝึกกันมาร่าพลิกตัวฉันและจับฉันกดลงที่พื้น ขอร้องให้ฉันพักแป๊บหนึ่งฉันไม่ไหวแล้ว
ลุกขึ้นมาซะพ่อหนุ่ม เหลืออีกแค่อาทิตย์เดียวที่นายต้องสู้กับเดียโก้เขาไม่ยอมแพ้ให้นายแน่
นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันเห็นรอยยิ้มที่ซ่อนอยู่ และเหตุผลบ้าๆนี้ทำให้ฉันมีแรงขึ้นมา ฉันจับมาร่าพลิกและกดไว้ที่พื้น เธอแพ้แล้วนะ
นั่นแหละ เยี่ยมมากคาสัน
ขณะเดียวกันดิเอโก้กับเพื่อนกำลังแปะใบปลิวทั่วโรงเรียนเพื่อโฆษณาสุดยอดการแข่งขันแห่งปีของเรา บางอย่างที่น่าประหลาดกำลังจะเกิดขึ้นเป็นครั้งแรกในชีวิตของฉัน ฉันรู้สึกมั่นใจมาก และพวกคนที่ไม่เคยมองฉัน ตอนนี้ก็กำลังจ้องมองฉันอยู่และกำลังทักทายฉันไงคาสัน
ไงจ้าคาสัน
แม้แต่ที่บ้านเบรนด้ากับป้าเพ็กกี้ก็กำลังจับตามองอยู่
นี่คาสัน ทำไมต้องใส่เกลือเยอะขนาดนั้นน่ะ
นี่เบรนด้าทำไมเธอไม่สนใจแต่เรื่องของตัวเองแล้ว แล้วก็นะป้าเพ็กกี้ มันไม่ใช่ความผิดของแม่ผมที่ผมชอบกินเค็ม ทั้งสองคนนั่งวิจารณ์แม่ผมอยู่ทุกคืนในขณะที่ตัวเองมาอยู่ในบ้านเรา ถ้ามีปัญหามากนักก็กลับไปอยู่บ้านของตัวเองสักทีสิ ฉันว่าเหมือนปากของพวกเขาเหมือนจะตกลงไปที่จานเลยนะ และแล้วก็ถึงวันแห่งการแข่งขัน วันแห่งการแข่งขันของฉันกับดิเอโก้มาถึงแล้ว ในโรงยิมคนแน่นขนาดมาก ฉันคิดว่าทั้งนักเรียนทั้งครูและทุกคนที่มาอยู่ที่นี่ ทุกคนต่างมาเพื่อดูความอับอายขายขี้หน้าของฉัน
นายทำได้คาสัน ฉันเชื่อในตัวนาย
แล้วเธอก็ยิ้มให้ฉัน นั่นทำให้ฉันเลือดสูบฉีดขึ้นมาเลย พ่อดิเอโก้เป่านกหวีดและดิเอโก้ก็พุ่งมาล็อกฉัน ซึ่งนั่นมันก็เกือบจะจบการแข่งขันก่อนที่จะเริ่มด้วยซ้ำแต่ฉันก็ผลักออกและพลิกตัวเขาได้
มันจบแล้วอนาคิน
เสียงเชียร์ดังกระหึ่มดิเอโก้ดูหัวเสียมากแล้วก็เข้ามาล็อกคอฉัน ฉันออกมาไม่ได้ ฉันเห็นพ่อดิเอโก้กำลังยิ้มอยู่ ผู้คนเริ่มเรียกชื่อฉัน คาสันคาสันคาสันเอ้ยคาสัน
สันคาสันคาสัน
ฉันดิ้นได้ยากมาก เพราะว่าดิเอโก้
สู้เขาคาสัน นายทำได้
พอฉันมองไปเห็นฟินกำลังเดินเข้ามาแล้วนั่ง ฉันก็รู้สึกมีแรงฮึดขึ้นมา ฉันจับดิเอโก้หงายขึ้นและทุ่มเขาลง
เจ๋งเลยคาสัน
ดิเอโก้ไม่อยากจะเชื่อกับเรื่องที่เกิดขึ้น ฉันคุมตัวเองไว้และผู้ชมก็เชียร์ฉัน ฉันจับมือเขาเอาไว้และฉันกำลังจะชนะเขา แล้วฉันก็ได้ยินพ่อของดิเอโก้พูดบางอย่างกับเขา
อย่าให้เขาชนะได้เด็ดขาด
แล้วดิเอโก้ก็เอาหัวมาโขกหน้าฉัน ผู้ชมส่งเสียง
ก็นี่ลูกฉัน
ฉันเช็ดเลือดที่จมูก ดิเอโก้พลิกตัวฉันและกดฉันลงเพื่อให้ชนะการแข่ง พ่อดิเอโก้ชูมือขึ้นเพื่อรับชัยชนะแต่ผู้ชมโห่ร้อง มาร่ากับฟินวิ่งมาหาฉัน และมาร่าก็เอาทิชชู่มาซับเลือดที่จมูกของฉัน
นายทำได้เยี่ยมมากไอ้นั่นมันขี้โกง
ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่านายทำมันเพื่อฉันคา นายเป็นเพื่อนที่วิเศษมากจริงๆ
แต่ฉันแพ้แล้วนายก็ไม่ได้กลับเข้าทีมด้วย
ไม่เป็นไรนะเพื่อน
ดิเอโก้ชะงักไปเพราะว่าเสียงผู้ชม เขาไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อน
ไอ้ขี้โกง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 
ผู้ชมส่งเสียงอย่างหนักและเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดขึ้น ครูใหญ่ดูอยู่ด้วยและเขาเห็นทุกอย่าง เขาเดินไปหาดิเอโก้กับพ่อ
ทีมของเราเป็นแชมป์ทีมชาติในปีนี้ และผมจะไม่ยอมให้โค้ชโกงแบบนี้ คุณโดนไล่ออก
จะไล่พ่อผมออกไม่ได้นะ
ได้สิ และนายก็ออกจากทีมไปด้วย
แล้วครูใหญ่กับฟินก็ชูแขนฉันขึ้นมา
เขาคือผู้ชนะตัวจริง
ผู้ชมส่งเสียงเชียร์สนั่น มาร่าจับไหล่ฉันและกอดฉัน ฟินกลับมาเข้าทีมมวยปล้ำและไม่กี่วันหลังจากนั้น กรรมการคัดเลือกก็มาเจอเขา และเขาก็ให้ทุนมวยปล้ำที่ดีที่สุดในประเทศกับฟิน
ค่ะ ฉันไม่รู้ว่าจะขอบใจนายยังไงกับสิ่งที่นายทำให้ฉัน
ไม่มีใครเหมาะกับทุนนี้ไปมากกว่านายแล้วล่ะเพื่อน
นายเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดในโลกของฉันเลย
นี่ฟินนายจะทำแฟนฉันร้องไห้ไม่ได้นะ
ใช่ เธอบอกว่าแฟน มาร่ากับฉันตกลงที่จะคบกันแล้ว และกลายเป็นคู่รักที่ฮอตที่สุดในโรงเรียน เราเรียนจบและเข้ามหาลัยเดียวกัน ใครจะรู้ว่าความแปลกจะกลายเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมที่สุด